ก็สวัสดี เด็กๆชั้นอนุบาลทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาเรียนภาษาจีนนะครับกับเหล่าซืออาร์ตนะครับ อันนี้ก็คือวิดีโอคลิปให้เด็กๆที่ไม่มีเวลาเรียนออนไลน์นะครับ หรือเรียนออนไลน์แล้วไม่เข้าใจตามไม่ทันนะครับ ก็มาดูวิดีโอนี้ได้นะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับเหล่าซืออาร์ตนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะครับ ใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะครับ ก็คือหนังสือประกอบการเรียนการสอนแบบเรียนนะครับ ดูตรงนี้นะแบบเรียน ต่อไปนะครับ เราก็ เปิดมาหน้าที่ 21 นะครับ ให้ดูด้านล่างตรงนี้นะครับ หน้าที่ 21 นะครับ หนูๆจะเจอดูที่รูปยาจืนี้ก็ได้นะครับ ดูที่รูปเป็ดนี้ก็ได้นะครับผม วันนี้นะครับเหล่าซืออาร์ตนะครับ ก็จะมาเรียนคำนี้นะครับ อ่านว่า ยานะครับผม อ่านว่ายา ยานะครับยาแปลว่าเป็ด นะครับ หรือเราจะพูดว่ายาจืก็ได้นะครับยาจืแปลว่าเป็ดนะครับ ก็จะมี ขีดอยู่ทั้งหมด 10 ขีดนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 10 ขีดในหนังสือหนูก็มีให้ดูนะครับ ว่าขีดที่1นะครับ ขีดที่2นะครับ ขีดที่3จนถึงขีดที่ 10นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 10 ขีดนะครับผม ต่อไปเด็กๆมาดูลำดับขีดนะครับ เราซื้อเตรียม ขีดนะครับ ให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างในการเขียนตัวหนังสือคำว่ายานะครับยาแปลว่าเป็ดนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ขีดนะครับ ขีดที่1นะครับ เราก็มาดูตามขวามือตรงนี้นะครับ ที่เราซื้อตีกรอบสี่เหลี่ยมนะ มาดูขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ขีดที่1นะครับ ขีดที่2ขีดที่3ขีดที่4นะครับ ขีดที่5ขีดที่6อยู่ตรงนี้แล้วนะ ขีดที่5แล้วนะครับ ขีดที่6นะครับ ขีดที่7ขีดที่8นะครับ ขีดที่9 ลากตรงลงมายาวอย่างนี้เลยนะครับ ขีดที่ 9 ต่อไปขีดสุดท้ายนะครับ ขีดที่ 10เป็นเส้นหึงนะครับ เส้นแนวนอนนะ ทีนี้เด็กๆดูแล้วว่า มันเขียนอย่างไร เด็กๆก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีบอกนะครับว่า ตรงนี้ มีอยู่ทั้งหมด 10 ขีดเห็นไหม เด็กๆก็มาดูที่หนังสือหนูก็มีบอกนะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ ขีดที่1เนี่ย ขีดที่2 ขีดที่3นะครับ ขีดที่4 ขีดที่5 ขีดที่6นะครับ ขีดที่7 ขีดที่8 ขีดที่9 แล้วก็ขีดที่10 ขีดสุดท้ายนะครับ เด็กๆก็ดูเลยว่าวิธีการเขียนนะครับ ขีดที่1 ขีดที่2นั้นเขียนอย่างไร เด็กๆก็มาดูตรงนี้ก็ได้ หรือจะดู วิดีโอที่เหล่าซืออาร์ทนะครับ สอนไปเมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเหล่าซืออาร์ทนะครับ จะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สัก 2 ตัวนะ มาดูพร้อมกันช้าๆในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับผม ขีดที่1นะครับ ขีดที่2 ขีดที่3 ขีดที่4 ขีดที่5 ขีดที่6 ขีดที่7 ขีดที่8นะครับ ขีดที่9นี้ดูนะครับ ลากตรงลงมายาวอย่างนี้เลยนะครับ ขีดที่9 แล้วขีดสุดท้ายนะครับ ขีดที่10นะครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ อ่านว่ายานะครับ ยาแปลว่าเป็ดนะครับผม ต่อไปเราก็มาดูหน้าที่ 22 นะครับ ดูตรงนี้นะ หน้าที่ 22 นะครับ คำนี้นะครับ ก็จะอ่านว่า ภาษาไทยก็คือ ปลานั่นเองนะครับ หน้านี้นะปลานั่นเอง แต่ภาษาจีนจะพูดว่าหยีนะครับ หยี เสียงยอยักษ์มาก่อนนะหยี นะครับ แปลว่าปลานั่นเองนะครับหยีแปลว่าปลานะครับ ทีนี้เราก็มาดูลำดับขีดกันเลยนะครับ ลำดับขีดตรงนี้ มาดูชัดๆนะครับ ใกล้ๆเลยนะ ขีดทั้งหมดนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 8 ขีดนั่นเองนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 8 ขีดนะครับ ก็ไล่แต่ตั้งแต่ขีดที่1นะครับ ขีดที่2 ขีดที่3นะครับ ขีดที่4 ขีดที่5 ขีดที่6นะครับ ขีดที่7 แล้วก็ขีดที่8นะครับ เขียนเสร็จแล้วจะกลายเป็นคำว่าหยีนะครับ แปลว่าปลานั่นเอง ทีนี้เรามาดูขีดกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขีดที่1ครับ ขีดที่2ขีดที่3ขีดที่4ขีดที่5แนวนอนก่อนนะครับ ขีดที่6ขีดที่7นะครับ ปิดกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้นะ แล้วก็ขีดสุดท้ายนะครับ ขีดที่8เป็นเส้นแนวนอนตรงนี้นะครับ ขีดที่8นะครับ เดี๋ยวเราซื้ออาร์ตจะเขียนให้ดูสัก2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ขีดที่1นะครับ ขีดที่2ขีดที่3ขีดที่4ขีดที่5ขีดที่6ขีดที่7ขีดที่8นะครับ กลายเป็นคำว่าหยีนะครับ แปลว่าปลานะครับหยีแปลว่าปลานะครับหยีแปลว่าปลานั่นเอง วันนี้เราซื้ออาร์นะครับ ก็มีการบ้านให้เด็กๆไปทำด้วยนะครับ ก็เล่มนี้นะ หนังสือประกอบการเรียนการสอนนะครับ แบบฝึกหัดมาดูตรงนี้นะครับ แบบฝึกหัด จะอยู่ในหน้าที่ 19 นะครับ อยู่ในหน้าที่ 19 นะ เด็กๆดูสังเกตดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ หน้าที่ 19 ให้ดูตรงนี้นะครับ เขาก็บอกมาว่า เราซื้อซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะ เขาบอกว่าลองหาดูสิว่าในภาพมีเป็ดกี่ตัว ในภาพนะครับ มีเป็ดอยู่ ยาจินะครับ มีเป็ดอยู่กี่ตัวนะครับ เราก็นับดูตัวที่1นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่3ตัวที่4นะครับ อีเออซันซื่อนะครับซื่อเกอยาจิก็คือมีเป็ดอยู่4ตัว ทีนี้เขาก็บอกว่า ให้เรามาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้ด้วยนะ ว่า มันมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัว หนูก็เติมไปเลยซื่อนะครับ แปลว่า4นะครับ หนูก็เขียนลงไปเลยซื่อ เกอร์ยาจินะครับ ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าตัวนี้นะครับ อ่านว่าโยแปลว่ามี เก้อยาจือก็คือเป็ด เป็ด ตัวนะครับ เขาบอกว่ามี4เป็ดตัวแต่เราเรียงกันก็คือมีเป็ดอยู่ มีเป็ด4ตัวนะครับซื่อเก้อยาจือเป็ด4ตัว นั่นเองนะครับผมทีนี้เด็กๆก็ทำไมเอ่ยมาเขียนด้านล่างนี้ให้เราซื้อด้วยนะครับผม ด้านล่างคือตรงไหนคือตรงนี้นั่นเองเด็กๆก็มาเขียน ลงไป เขียนตรงนี้ก่อนนะ เด็กก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะครับ เด็กๆก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เด็กๆก็เขียนด้วยนะ โอเคไหมครับ ต่อไป เด็กๆก็มาดูการบ้านนะครับวันนี้มี2หน้านะ หน้าต่อไป นะครับ เขาก็บอกว่าในหน้าที่20นะครับเขาก็บอกว่าโยงเส้นจับคู่ปลากับเงา ที่เหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือนใช่ไหมเด็กๆก็ต้องหาว่าเจ้าตัวนี้นะครับหยีตัวนี้นะครับปลาตัวนี้เหมือนกับเงาตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่ ตัวนี้ล่ะตัวนี้ใช่เด็กๆก็โยงเส้นมาให้ถูกต้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราซื้อโยงให้ดู1ครั้งนะ เจ้าตัวนี้เหมือนกับตัวนี้เจ้าปลาทองตัวนี้นะครับเหมือนกับตัวนี้ใช่ไหม อันนี้แหละปลาโลมา เหมือนกับตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นอะไรปลาหางนกยูงนะครับก็เหมือนกับตัวนี้เด็กๆก็โยงเส้นให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วเด็กๆก็มาทำด้านล่างตรงนี้ให้เราซื้อด้วยนะ ด้านล่างนะครับเด็กๆก็เขียนลงไปคำว่าหยี เขียนไปด้วยแล้วก็ทำไม พูดไปด้วยนะครับหยีแปลว่า ปลานั่นเองนะครับเด็กๆก็เขียนไปพูดไปเขียนไปพูดไปนะครับหยีแปลว่าปลา นะครับ มาเขียนด้านล่างตรงนี้ให้เสร็จด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเหล่าซืออาร์ทก็มีการบ้านแค่2หน้านะครับก็มีหน้าที่19กับหน้าที่20นะครับส่วนวันนี้เราเรียนคำว่าอะไรไปบ้างนะก็เรียนคำว่ายา นะครับยาที่แปลว่าเป็ดนะครับหรือ เรียกเต็มๆว่ายาจืนะครับยาจืก็แปลว่าเป็ดนะครับ แล้วก็คำนี้นะครับอ่านว่าหยี หยี แปลว่าปลานะครับ วันนี้สองคำสองหน้านะครับ การบ้าน วันนี้นะครับ เหล่าซือก็มีการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ 再见นะครับ สวัสดีครับ。